มื้อนี้เก็บยางพี่น้องเอ้ย พุ่นละพนักงานใหญ่ก็ได้ ยัดทั้งรถเลยเด้ ซาเล้งมันเฮายกบ่ได้ ยกไม่ขึ้น ต้องมีขาตั้งกล้อง ถุงหนึ่งนี่ยัดก็บ่หลายดอก จัก 50 นี่ล่ะ 50 โล 60 สูงสุด ยัดบ่เก่งคือเพิ่น ผู้ลางคนเขาเจ้ายัดได้เป็นร้อย เบ็ดเสร็จก็บ่ฮอด 1,000 ต้นละมั้ง ยาง 700-800 ละ ฝนตกค่ำบ่ค่อยได้กรีดปานใด ไปเบิ่งแม่ยุ้ยยัดขี้ยางก่อนจักคราว ขอจัก 3 นาที
พ่อเอาถังขึ้น
ยกสวยนะ คือเสียงบักอาด โอ้ บ่แม่น ไทไห้พุ้น ว่ามันเสียงบักอาด มันในเสียงบักอาดโพด คือฮอดบักอาดบ่ โอ้ หนักเติบตัวนี้
ของเสีย เรียงเอาก็ได้นะ
อืม
ยัดมันน้ำออกหมด ได้อย่างใจเขาเลย
โลเท่าไหร่บุญ
30 กว่าบาท
โอ้โถ โถ กรีดอยู่จักเมตรบ่เนี่ยเนาะ
มันยางพักไง
ครับ ประมาณ 4 เมตร 5 เมตรเนาะ เฮาเนาะ หางเทื่อก็บ่ค่อย <laughs> คิดไปบ่ฮอด บ่ฮอดห้าหรอก
ก็
โอเค บัด ทำนี่ละ
คิว 34 3 ถุงครึ่ง ประมาณ 200 โล